สวัสดีเพื่อนทุกคนวันนี้เจอกันแล้วกับช่อง crypto วันนี้เราจะมาดูชิบะกันอีกแล้วว่าชิบะเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันนั้น ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยกดไลค์ให้กับช่อง crypto ของเรา เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง crypto โอเค ถ้ากดไลค์แล้วเราไปเริ่มกันได้เลย โอเค เรามาเริ่มกันเลยเพราะว่านักลงทุนรายใหญ่เนี่ยกำลังสนุกสนานจากการเข้าสะสม เหรียญหมามีมอันดับ 2 ของโลกอย่าง Shiba Inu นั่นเอง โดยเจ้ามือที่ถือครองEthereum มากที่สุดในโลก 1,000 อันดับแรกได้ครองส่วนแบ่งของชิบะมากถึง 1.5 พันล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 7% ของสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดตามข้อมูลจากเวลสตาร์ก็จะบอกว่าชิบะเนี่ยก็ แรงพอสมควรเหมือนกัน ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็น โครงการต่างๆ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆ ที่เพิ่มขึ้นของ เหรียญ Shiba Inu มากขึ้นเรื่อยๆอนาคตเนี่ย ไม่แน่ว่า น้องชิบะเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะ ขึ้นหรือว่าพุ่งก็เป็นไปได้ คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด แค่แชร์ข้อมูลให้กับเพื่อนๆ ได้เปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์กันเท่านั้น ก็ว่าท่ามกลางราคาที่ตกต่ำลงอย่างมากของชิบะในช่วง 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งลดลงประมาณ 6.25% ทำให้การถือครองของนักลงทุนรายใหญ่ได้ลดลงถึง 200 ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ถือครองสินทรัพย์เกือบ 1.5 พันล้านดอลลาร์ ทั้งหมดนี้ข้อมูลจาก Into the Box ได้แสดงให้เห็นว่าผู้ถือครองชิบะจำนวนมากกำลังตกอยู่ในสภาวะขาดทุนกว่า 38% และกำลังหมดเงินที่จะเข้าซื้อตามราคาของตลาด ก็จะบอกว่า นี่ก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีของหลายๆคน ที่ รอซื้อในราคาที่ ตัวเองคิดว่า น่าจะเข้าซื้อได้แล้วในตอนนี้ ก็ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ทุกคนก็ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์พิจารณากันเอาเอง คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใด เขายังบอกว่าดูเหมือนว่านักลงทุนที่ถือครองชิบะจำนวนมากจะยังไม่ขาย เหรียญของตัวเอง นักลงทุนรายหนึ่งได้เปิดเผยว่า แม้ว่าในขณะนี้ผมจะขาดทุนไปแล้วกว่า 35.6% นับตั้งแต่ที่เข้าซื้อชิบะอินุประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ แต่ก็ยังอดทนถือมาโดยไม่ขาย ก็จะบอกว่าถ้าเรามีความอดทนได้หรือว่าเราอดทนรอ เหรียญที่เราซื้อได้เนี่ยก็โอกาสที่เราจะชนะก็มีสูงมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยทุกคนก็ศึกษาแล้วก็เปรียบเทียบวิเคราะห์กับ ข้อมูลอื่นๆได้ เขาบอกว่าความเชื่อที่แข็งแกร่งในหมู่นักลงทุนชิบะเป็นผลมาจากการยอมรับสู่เหรียญหมามีมอันดับ 2 ของโลกพร้อมกับการพัฒนาระบบนิเวศที่แข็งแกร่งโดยเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีกระเป๋าเงินที่ถือครอง Shiba Inu ได้ทะลุ 1,070,000 กระเป๋าไปอย่างน่าตกใจก็จะบอกว่า Shiba Inu เนี่ย ตั้งแต่ที่มีข่าวแล้วก็ตั้งแต่ที่ราคาได้พุ่งขึ้นเนี่ยก็มีโครงการว่าโปรเจกต์ต่างๆก็ได้หลั่งไหลเข้ามามากขึ้นเหรียญตัวนี้ก็ส่วนตัวแล้วก็ เป็นเหรียญที่น่าสนใจเลยทีเดียว แต่อย่างไรแล้วทุกคนก็สามารถที่จะหาข้อมูลอื่นๆมาเปรียบเทียบมาวิเคราะห์กันได้คลิปนี้ก็ไม่ใช่การแนะนำแต่อย่างใดเป็นแค่ข่าวให้กับเพื่อนๆได้เปรียบเทียบหรือว่าได้มาดูวิเคราะห์กันเท่านั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า